นี่เขาอยากได้เฮ้ยกลางคืน จ้ำแจ่วได้เฮ้ยเอ้ย กินจ้ำแจ่ว
อ้าว
สิว่า โอ้ย จ้ำแจ่วแกล้มเหล้าเด้อ ง่วงนอน
ครับ มื้อนี้ยายเราไปเก็บบักม่วงเบาครับ
กูอยากขายพ่อเม็ดดอกดิบนะ เฮ็ดขายนั่นได้เงิน 100 กว่าบาทพู้น
เราเลยมัดเป็นแสงไว้แน่ ถ้าเขาอยากกินส้มเราอะ บริการเขาไป ม่วนนี้ก็สิเฮ็ดหยังยาย ม่วนนี้
แช่อิ่ม กิโล 160 เฮ็ดแล้ว
โอ้ แช่อิ่ม
ปีกาย 140 ปีนี้ขอขึ้น น้ำตาลแพง
นั่น เราว่าจังซั่น
ค่าแฮงแพง น้ำมันก็แพง ไปหาไปเอาไก่ของจังหวัดสงขลาไปโลด ไผบ่เคยกิน ไปสัมผัสมานะ ว่าสิกินแช่อิ่ม กองขึ้นพูนกินพีนตลาดกิมหยงเฮ้ย โอ้ย โอมซื้อกินน่า คิดอยาก สิแซ่บคือเฮาเคยกิน
มันหอมเนาะ
ไปกินแล้วส้ม
หมอหม่องว่า
เขาดองบ่ใส่น้ำตาลหลาย
กินมันหอม บ่กินฉุนคือบักม่วงน้อย บักม่วงป่า หมอว่า
โอ้ย
คนละกินเลย
เออ คนกินนี่เขา
กินส้มก็แซ่บครับ
อันนี้
กินส้มก็แซ่บ กินอะหยัง
ก็แซ่บ
เออ มาใส่
แช่อิ่มก็
แช่อิ่มก็กรอบดี แซ่บครับ กินมันดีครับ มันเป็นคุณสมบัติเฉพาะของมะม่วงเบา ที่มาเฮ็ดแช่อิ่มครับ
อีหลี หลายหนึ่ง
อ่ะ เฮ็ดในชุดแรกแน่นอนยายเนาะ
กิโล 50 บาทต่ออัน
มันออกชุดแรกครับ ออก
รอบแรก
ออกครั้งรอบแรกนะ เออ
รอบสองกำลังทออันหัวแมงวัน
ครับ รอบสองกำลังทอหัวแมงวันเขียวนะครับว่า ก็สิประมาณอีกเดือนเลยจังสิรู้จักนะครับ
เอาพ่อ
มันเป็น รู้สึกว่าปีนี้มันฝนบ่ดี มันทยอยออกเรื่อยๆครับ บ่ออกพร้อมกัน ปีที่แล้วนี่ออกพร้อมกัน มันได้เฮ็ดเทื่อเดียวหมดเลยครับ เดี๋ยวนี้ทยอยออก แต่ก็
อุ้ย 100 เนี่ยบักหลาย
แต่ก็เอาไว้อยู่ครับ คันแม่นคนบ่ไปกินเบิดนี่ก็มันอาจสิสุก สามารถเอามาเพาะเป็นเบี้ยได้อยู่ครับ 2 ปีแล้วมันเพาะบ่ได้ เพราะเอามาเฮ็ดประโยชน์เบิด เลยบ่ได้สุกครับ บ่ได้สุก บ่ได้กล้า คู่ปีปล่อย บ่จักเฮ็ดนะครับ ปล่อยถิ่มมันโลนสะสายนะครับ เพราะมันสุกแล้วมันในใหญ่เนื้อน้อย กินมันคือกินมะม่วงป่าครับ เฮาสิมาเฮ็ดโบกเขาคือบักม่วงน้อยก็บ่ได้ครับ มันคุณสมบัติคือนี่แหละครับ กินสด กินยังอ่อนอยู่ครับ จะไปกินน้ำปลาหวานก็ได้ หรือสิเอามายำฟักๆ ใส่กับก้อยเนื้อก้อย สิงสาราสัตว์อื่นๆ นะครับ อย่างพวกเขามักกินก้อยกะปอม ก้อยแย้นะครับ เขาก็ใส่บักม่วงนี่แหละครับ ตำใส่กัน บ้านเฮาเอิ้นก้อย แต่โบราณเขาตำเอา ครับ ฟักๆ แล้วก็ตำใส่กับบักม่วงนะครับ น้อยๆ นะครับ ผู้เฒ่าผู้หยำบ่ได้ก็เอาน้ำปลาแดกใส่นำ คนคือป่นนะครับ ครับ ยายลาวว่าสิมัดไว้ซะก่อน ตอนนั้นเป็นพวง เอาไปแขวนไว้ ปอกมันให้เบิดจั่งค่อยเอามาครับ ลาวว่าย้านค่ามีผู้ซื้อ บ่แม่นว่าอยากได้เงินดอก ลาวว่า ค่าหมู่อยาก ยามนี้มันฮ้อน เพิ่นว่า
อยากเฮ็ดแช่อิ่มหลาย
อยากเฮ็ดแช่อิ่ม มันราคาดี ปีกายนี่ก็ราคาร้อยเท่าใดเกาะ
140 ปี
140
160 ตาลแพง
ปีนี้ขึ้นอีก 20 บาทครับ เป็น 160 ซะ เพราะมันอันนี้ก็แพงครับ ปีนี้น้ำตาลก็ขึ้นราคา
ขึ้นเกือบ 29 ครับ พุ้นนะเว้ย ตะกี้ 23 บาท
ครับ
23 24 28
เอาเฮ็ดดีๆ กรอบๆ เฮาแช่อิ่ม เอาแพ็คใส่ถุงหรือว่าใส่ซีลใส่หยังให้ดีๆ มันก็ได้กินนานนะครับ ตัวนี้บ่ แช่อิ่มนี่คือสิบ่ได้ขาย บ่ได้ปักหาขายครับ เพราะว่าผู้จองตั้งแต่ <laughs>
เป็นหมาก
เป็นดอกใหม่ๆ นี่เขาจองไว้บัดละเบิดละ
บ่มีให้เขาเจ้าอยู่
นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตลาดของเฮามันบ่ได้ปลูกหลายนะครับ ก็เป็นอยู่สามต้นเนี่ย คันขึ้นสี่ต้นก็เป็นเต็มๆ สี่ต้นนี่พอแล้ว บ่ต้องไปเอาหยังหลายครับ สี่ต้นนี่ก็บ่ต่ำกว่าเกือบ 100 กิโลละครับ มันออกเต็มๆ นะครับ นี่มันก็ คนก็เอาแน่นะครับ
เอาเฮ็ดสดๆ เด้
เพราะว่ามันอยู่สวนอยู่นานะ
ให้เหี่ยวบ่ได้บักม่วงนี่
เพราะฉะนั้นพวกผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาก็ปิด เขาก็เอาไปกินส้มนะ มันก็ถือว่าปกติครับ เพราะว่ายามนี้มะม่วงกินส้มมันบ่ทันมีเด้ครับ มะม่วงซี มะม่วงน้อยมันก็ออกเบิดอะ แต่ลางคนก็ว่าบ่ทันออกนะครับ นี่ ยายลาวสิปาด เอ้า บ่เอาเขียงบ่เฮ้ย เขียงใหญ่ข่อยนะ
เขียงน้อยพุ้นแล้ว ตัวสี่เหลี่ยมอยู่ไหน ผมจะให้เด้อ เจ้า
เออ เดี๋ยวไปเอาเขียงให้เราก่อน
ตัวอันแปะๆ นั่นได้ ตัวของญี่ปุ่น ข้าวเดียวนี่ก็ก่อน เพิ่นสิปอกปั๊บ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  เคยเฮ็ดแล้วมัน ข้าวเดียวตัว
ตัดหัว ใกล้สิแล้วแล้วครับ เหลืออีกนิดหน่อย
เห็นบ่
เนี่ย ถิ่มลงไปเรื่อยๆ ครับ มันสว่างเพิ่นก็สินะ ไปอยู่ดอก มันก็
ปีนี้เอาทันเด้
ปีนี้มันไค เพราะว่า
ปีนี้เอาทันเด้
คือปีกายนี่มันแก่แน่หน่อยหนึ่ง
คือว่าบ่เป็นแกนปีนี้
ครับ
คือสิได้เบิด งามแล้ว
ปีกายนี่เลือกเอาตัวเป็นแกนครับ
ปีนี้
เอาออก ปีนี้
เอาทัน ปีนี้เอาทัน
โอเคครับ ปีนี้ <coughs> โอเคเลย
เอาทัน
แนมอยู่ต้นมันนี่ คิดว่ามันน้อยครับ บัดเขาเอาลงมาคักๆ แล้ว อ้าว บ่แม่นแล้วครับ
มันน่ะอยู่ในๆ บ่เห็นมันเด้ มันน้อยๆ มันหามันใหญ่
คิดว่ามันน้อย มาเอาลงมาแล้ว มันพอแล้วครับ นี่ละส่ำนี่ บ่แก่เกินไป บ่อ่อนเกินไป พอดีเนี่ยครับ
ปีนี้เขาว่า
ปีนี้สิบ่เสียนะครับ ปีกายนี่ มันได้เสียอยู่ เพราะมันแก่มี แล้วก็ต้องเลือกออกนะครับ เฮ็ดมันบ่แซ่บ คันอันนั้นนี่ คันมันแก่ เป็นเส้น เป็นหยัง มันบ่กรอบครับ เคี้ยวยาก
ไม่ได้ราคา
สิเฮ็ดเบิดล่ะครับนี่ ลงมานี่ใส่น้ำนี่แช่ ต้นนั้นมัดไว้ซื่อๆ ก็สิเอามาเฮ็ดเบิด ก็สิเหลือไว้เล็กน้อย เพราะมันโลน ให้หมู่กินซื่อๆ ล่ะบาดนี้ เพราะว่ามันอ่อน เขากินส้มกินแจ่วนะเฮ้ย มันโลนลงเนาะเฮ้ยเนาะ ไปหั่นล่ะ มันมัดเพียงบ่ขาย เฮาบ่ได้เฮามาเฮ็ดเบิดเทื่อเดียวเลย เพราะว่าย้านพวกเขาเอาไปกิน
นึกว่ามันสิน้อยนะ บัดมันใหญ่เบิด เกือบบ่เมือดิ
เกือบบ่ เกือบเผลอเนาะ ว่ามีแต่มันอ่อน พอสังเกตเบิ่งเมื่อวานนี้
เกือบรอดแต่ว่า
พวกเพิ่นเอามากินกับกินส้ม โอ้ย เอามาแต่ไสคือมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ซั่นว่า นี่นะอยู่นี่เนี่ย ว่าซั่น โอ้ย เอาลงมาใส่ถ้วยใส่จาน ผ่าเนาะ จั่งเห็นใหญ่เนาะ ซั่นว่า ครับ เอาครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิเข้าปาดหัวให้เบิดล่ะ แช่อันนี้ แล้วยายลาวก็สิปอกเปลือกล่ะครับ ให้มันแล้วนะครับ ค่อยๆ เฮ็ดไป ไคแน่เอามาแต่สวน ทีแรกว่าสิเฮ็ดอยู่สวน มันฮ้อนหลาย เอา มันก็ยุ่งยากเลยครับ เลยเอาใส่รถมาเฮ็ดอยู่บ้านเอา เพราะสวนกับบ้านมันก็ห่างกันประมาณโลกว่า กว่าๆ บ่ส่ำอยู่ในเขตตัวเมือง เขตเทศบาลล่ะครับ สวนออกไปดินธรรมดา 200 เมตรเท่านั้น เมื่อวานนี้ เมื่อวานมื้อก่อนนี่สู้กับสาปลาครับ สูบสา ปีนี้ มื้อนี้สู้กับมะม่วงครับ เกือบบ่ทันว่าซั่น เกือบบ่ออกไปเบิ่ง
ญาติมีดเขาเพิ่มเข้าเขาไป เสือนเอาเล็บไปน้อยหนึ่ง
มีดนี่เตรียมไว้ให้สามด้ามครับ ลับใหม่ๆ ให้คมๆ ปอกง่าย ว่าแต่มันเซาเข้าบอกโลด วางไว้ เดี๋ยวฝนมาให้อีกครับ ทยอยฝน มันจั่งง่าย แต่ต้องระวังมือ แช่ออกมานี่กับน้ำเกลือกับยางมะม่วง มันออกเป็นเหลืองๆ ครับ
ปิดไว้กินข้าว
สำคัญก็คือฝุ่น คันนี้บ่ล่มครับ น้ำเฮาให้สะอาด น้ำอันนี้ ไคในประปาเมืองใหม่เขาบ่มีคลอรีนครับ สบายสบาย
ใส่น้ำเกลือตัวนี้
ครับ ปอกก็ใส่น้ำเกลือตัวนี้แล้วว่า
ใส่น้ำเกลืออีกด้วย
ครับ ใส่น้ำเกลืออีก คือปอกเปลือก ปาดหัวก็ยังแช่อยู่ บัดนี้ตัวนี้เฮา
แช่เอาเลยนะบัด
บัดนี้คือปอกเปลือกก็แช่น้ำเกลือคือเก่า ก็เอาน้ำเกลือใส่
แช่เอาเลย แช่เอาเลย ขึ้นเลย
น้ำเกลือนี่คันขนาดส่ำนี่ก็ส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะ เข้มหลายก็บ่ดี เอาเพราะว่าให้เป็น
เข้มเลย บ่เข้มบ่ได้เข้มๆ
บ่
มันละออกเข้มเกลือ
เอา
บ่เข้มมันบ่ดูด มันบ่ดูดน้ำ บ่ดูดผม
โอ้ นะครับ เบิ่ง ครับ นี่คือเป็นขั้นตอนที่ต้องเอาละ บัดนี้คือปอกเปลือกครับ ปอกเปลือกแช่เป็นคืนครับ บัดนี้จะมาแช่น้ำปูนขาวกับน้ำปูน ปูนกินนี่แหละครับ ปูนหมากเฮานี่ อีกหนึ่งคืน เป็นว่าสองคืนนะครับ จั่งมาสิมาต้มน้ำตาลเขียวนะครับ ใส่แช่อิ่ม ชอบรสหวาน ส้ม เปรี้ยวส่ำใดก็ คืออยู่ในขั้นตอนสุดท้ายครับว่าเฮาสิเอาหวานเปรี้ยวส่ำใด คนนิยมส่ำใด คือพวกเขาเคยกินปีที่แล้วเขาก็บอกอยู่ว่า พอดี หวานพอดี บางคนเขาก็ว่าส้มแหน่ หวานแหน่ มันจั่งแซ่บ เขาว่า ก็แล้วแต่ว่านี้เฮาสั่ง เฮาก็เฮ็ดตามสั่ง
เฮ็ดมาตรฐาน
คือมาตรฐานว่า คันหวานหลายคนเขาก็บ่อันนั้น เขาว่าต้องมีเป็นส้มนำแหน่ ว่าซั่น มันพอดีครับ พวกเขาทำงานครับ เขามักกินเนาะ นั่นก็นั่งเฮ็ดงานเฮ็ดการไปนะครับ ในออฟฟิศ ก็ เปิดมาหย่ำกินเล่นครับ อย่างน้อยๆ มันก็เป็นยาระบายอ่อนๆ ของเฮาคือกันนะครับ ตัวนี้
สาธยายไปได้คือนะ มันก็จักอยู่
ครับ ยายลาวบ่ให้สาธยาย ลาวว่า <laughs> จักอยู่ ลาวว่าเขาเคย แต่ว่าก็เลยเว้าให้ FC ฟังหั้นล่ะว่า บางคนเขาก็กิน คือกินยำไม่ระหว่าง พวกหนึ่งก็คือกินส้ม เฮ็ดแจ่วน้ำปลาหวาน พวกหนึ่งก็เฮ็ดแจ่วน้ำปลาร้า แต่ว่าก็ใส่น้ำตาลอีก อย่างเมื่อวานเนี่ยก็พริกผง น้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลให้หวานนะครับ คุย ตัวนี้นะครับ
ลาบซีฟู้ด
ครับ
แกงบ่เปิดก็แอบ
ครับ เอา พบกันช่วงหน้านะครับ ช่วงเฮาสิมาปอกเปลือกแช่อิ่มอีกต่อไปครับ นี่กำลังปอกเปลือกครับ เริ่มปอกเปลือก เอา ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนครับ พ้อกันกับคลิปหน้านะครับ คลิปมะม่วงเป็น EP 2 ต่อไปครับ ครับ เขามาดูขอบคุณนะครับ ที่เขามาดูใหญ่แหล่เมืองใหม่